สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ผู้รับชมผู้ติดตามรายการลูกคุณหนู ยู เค นะคะวันนี้ฉันก็มีเรื่องที่จะมาเล่า มีเรื่องที่จะมาพูดคุยกันอีกแล้วนะคะ และสำหรับประเด็นหัวข้อในวันนี้นะคะฉันขอหยิบยกประเด็นหัวข้อที่นะโด่งดังร้อนแรงนะคะในโลกโซเชียลมีเดียณขณะนี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของดารานะคะศิลปินนักร้องนะคะชายท่านหนึ่งนะคะที่มีข่าวออกมาว่าเนี่ยนะนักร้องชายท่านนี้นะคะ คบผู้หญิงซ้อนนะคะสองคนในระยะเวลาไม่ต่ำกว่าสิบปีนะคะโดยที่ผู้หญิงทั้งสองคนเขาไม่รู้เลยว่าผัวตัวเองแฟนตัวเองเนี่ยนะนอกจากมีเขาแล้วก็แอบไปมีคนอื่นนะคะไปมีคนอื่นแล้วก็ไม่รู้ไปมีใครอีกหรือเปล่านะคะแต่ตามที่ประเด็นข่าวออกมาเนี่ยนะคะมันเป็นปัญหาแล้วก็มันเป็นนะคะสาเหตุที่ฉันคิดว่าเออนะฉันอยากจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่ามันเป็นปัญหาที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะโดยเฉพาะสาวๆนะคะแล้วแชมเชื่อนะคะว่าก็ต้องมีบ้างสาวๆท่านใดที่ชมรายการแชมอยู่นะคะชมคลิปนี้อยู่นะครั้งหนึ่งในชีวิตของคุณคุณเคยเจอกับเหตุการณ์ที่แฟนของคุณสามีของคุณคบผู้หญิงคนอื่นซ้อนโดยที่คุณไม่รู้เรื่องมาก่อนหรือเปล่าแล้วก็มาจับได้ภายหลังนะคะยังไงก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันดูนะคะแต่นะคะสำหรับวันนี้แชมก็ขอแสดงความคิดเห็นแล้วก็ในแสดงมุมมองนะคะของแชมว่าแชมคิดเห็นยังไงนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์นี้นะคะเกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายคบซ้อนนะคะ แต่สำหรับไอ้ผู้ชายที่นะเป็นข่าวล่าสุดเนี่ยนะคะคือ ทำตัวเป็น Mister Nice เนี่ยนะคะคือดีสุดๆนะดีกับแฟนดีกับภรรยานะคะคือ คุณขานะเนาะ ผู้หญิงอ่ะบางทีเนี่ยนะโอ้โหรักใครแล้วรักจริงๆนะแล้วก็ จับไม่ได้ไล่ไม่ทันค่ะเพราะไม่รู้หรอกว่าผัวตัวเองเนี่ยมันไปมีคนอื่นเพราะว่าผู้ชายมันก็ดีทุกอย่างนะคะอย่างถ้าจะมองตัวฉันเองนะถ้าเกิดว่า เชฟทอมเราเนี่ยนะคะผู้ติดตามรายการก็คงจะรู้ดี ถ้าเกิดว่าเชฟทอมเราเนี่ยนะทำเหตุการณ์แบบนั้นนะคะกับแชมแล้วฉันจับได้ว่าไปมีคนอื่นฉันก็ทิ้งค่ะนะคะฉันไม่สนใจเลยฉันไม่อยากจะเอาเวลาของแชมมาเสียเวลานะเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตคู่นะคะคือ ความจริงค่ะนะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชายนะคะคุณจะต้องพูดความจริงนะคะสิ่งที่ผู้ชายคนนี้สิ่งที่นักร้องคนนี้ทำคือความเห็นแก่ตัวค่ะนะคะของผู้ชายคนหนึ่งนะซึ่งมันไม่แฟร์กับผู้หญิงทั้งสองคนสิบกว่าปีเนี่ยนะคะมันเป็นระยะเวลานานนะคะแล้วแล้วฉันไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วสุดท้ายแล้วผู้หญิงทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาจะตกลงกันยังไงนะคะว่าแล้วผู้ชายเนี่ยจะเอาใครถ้าเป็นแชมป์นะนะคะ ผู้ชายคนนี้สมควรที่จะต้องโดนทิ้งค่ะนะคะโดนน้องบอใบไม้ทิ้งโดนน้องปอปาทิ้งทิ้งไปเลยค่ะนะคืออะไรอ่ะนะคุณหลอกเขาได้อ่ะ คือไม่เข้าใจอ่ะนอกจากว่าจะมีผลประโยชน์นะแล้วก็เก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากมันนะคะประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดผู้ชายคนนี้ไม่ได้มามีผลประโยชน์ให้กับตัวเองก็ เสียเวลาค่ะนะคะสิบกว่าปีเสียเวลาไม่ไม่ต้องพูดถึงสิบกว่าปีอ่ะแค่ปีเดียวก็เสียเวลากับการเลือกผัวผิดการเลือกผู้ชายผิดในเมื่อจับได้ว่าถ้าผู้ชายมันมันทำแบบนี้แสดงว่ามันไม่ได้รักเราแต่การที่มันเลือกที่จะคบกับเราโดยที่มันไม่บอกเลิกเราทั้งทั้งที่ก็เก็บเราไว้ก็เก็บอีกฝั่งหนึ่งไว้เพราะว่า ผู้ชายมันก็มีความ insecure เหมือนกันค่ะผู้ชายมันก็มีความอ่อนแอเหมือนกันค่ะนะคะคุณจะต้องใจเด็ดถ้าเกิดว่าใครที่เจอกับเหตุการณ์แบบนี้ผู้ชายคบซ้อนนะสาวๆฟังไว้คุณจะต้องใจเด็ดอย่าเอาเวลาความสาวของคุณไปทิ้งไว้กับคนที่ไม่เห็นค่าไม่เห็นคุณค่าในความรักของคุณนะคะเพราะว่า เวลาไม่เคยคอยใครค่ะนะคะคนเราเนี่ยเวลามันสั้นนะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะอย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณ จมอยู่ในความทุกข์นะอย่าปล่อยให้ผู้ชายคนไหนก็แล้วแต่ที่เข้ามาในชีวิตแล้วมารังแกความรู้สึกนะคะรังแกนะความรักนะของคุณนะความรักของเราเนี่ยมันมีค่ามากกว่าสิ่งอื่นใดนะคะแต่เนาะสำหรับสาวๆถ้าเกิดว่าใครที่เออคบกับผู้ชายแหละ เออแฟนของคุณแล้วคุณรู้จับได้ว่าถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นนะคบกับคนอื่นด้วยนะคะคุณก็ต้องคิดแล้วก็ให้ฉลาดค่ะนะคะถ้าเกิดว่าเขายังมีผลประโยชน์นะให้กับคุณ คุณก็หาผลประโยชน์กับเขาเลยค่ะนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยฉันบอกไว้ทุกๆคลิปว่าฉันไม่สนับสนุนให้สาวๆคนไหนนะคะ take advantage ซึ่งฉันไม่สนับสนุนให้สาวๆคนไหนนะปอกลอกผู้ชายแต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายมันไม่ดีแล้วคุณรู้คุณจับได้ เราจะต้องทันเราจะต้องฉลาดนะคะแต่ถ้าผู้ชายดีเราก็ต้องดีกับเขาตอบนะคะ มันไม่ใช่แค่ผู้ชายไทยเท่านั้นนะที่ชอบทำการคบซ้อนที่หลอกผู้หญิงเนี่ยนะ ฝรั่งก็มีค่ะท่านผู้ชมค่ะนะคะซึ่งฉันเคยเจอมาแล้วกับประสบการณ์ของตัวฉันเองนะคะครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะโอ้โหนะในสมัยสาวๆตอนนั้นเนี่ยนะ <coughs> ก่อนที่จะคบกับวรันนะฉันเคยเนาะก็มีประสบการณ์นะคะผ่านการคบกับผู้ชายคนนู้นคนนี้มานะคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยนะฉันคบกับผู้ชายคนนี้ก็มีหน้าที่การงานดีนะคะ ซึ่ง ตอนที่เขามาจีบเราเนี่ยนะเขาเจอเรานะในสวนสาธารณะที่ไฮพาร์คนะแล้วตอนนั้นเนี่ยนะฉันทำงานอยู่ที่เอ่อ ยิมนะคะแห่งหนึ่งในอังกฤษนะในลอนดอนนะแล้วฉันก็ถึงเวลากลางวันฉันก็จะชอบนะเอาขนมปังเนี่ยไปให้อาหารเป็ดนะคะที่เซอร์เพนไทน์นะแล้วเออผู้ชายท่านนี้ใส่สูทดูดีเป็นนักธุรกิจ เข้ามานะคะพูดคุยกับเราแล้วก็ขอเบอร์เราแล้วก็พาเรานะคะ เอ่อไปทานข้องทานข้าวนะ คือเป็นผู้ชายที่ดู nice มากอะแต่ว่าฉันก็ยังไม่ได้มีอะไรกับเขานะคะแต่แต่ก็เดทกันได้สักพักนะคะรู้สึกว่าจะสักประมาณ สองสาม อาทิตย์นะคะ สองสาม อาทิตย์เนี่ยแล้วทีนี้นะฉันมารู้ที่หลังค่ะว่าผู้ชายคนเนี้ย อืม มีเมียอยู่แล้วค่ะนะ มันไม่ใช่มีเมียแค่นั้นมันมีลูกด้วยค่ะนะพอฉันจับได้ค่ะนะพอฉันรู้เนี่ยนะ ฉันหยุดหยุดการคุยนะหยุดทุกอย่างหยุดการคุยเพราะว่า เราไม่อยากเอาเวลาของเราไปนะเสียเวลาให้กับผู้ชายประเภทนี้แล้วอีกอย่าง แล้วอย่างที่เขามีลูกด้วยอ่ะนะฉันทำไม่ลงค่ะนะ ถึงแม้ว่านะในอดีตนะคะฉันจะแรดยังไงอะไรก็แล้วแต่นะแต่สิ่งที่ฉันไม่ทำเลยคือการที่ไปแย่งผัวชาวบ้านฉันมองว่าการที่คุณไปแย่งผัวชาวบ้านทั้งทั้งที่เขามีลูกมีอะไรอยู่แล้วอย่างเนี้ยนะ คือมันไม่แฟร์คุณลองคิดดูถ้าเกิดว่ามีคนมาแย่งผัวคุณคุณจะรู้สึกยังไงนะสิ่งนี้ที่อยากจะฝากไว้ด้วยนะสาวๆนะการแย่งผัวคนอื่นเขามันไม่ใช่สิ่งดีนะคะผู้ชายมีเยอะแยะค่ะนะมันไม่จำเป็นต้องไปแย่งค่ะถ้าผู้ชายไทยมันไม่ดีพอนะผู้ชายต่างชาติมันก็มีให้เยอะแยะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณก็จะต้องผ่านประสบการณ์มาก่อนไม่ใช่ว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จกับการหาผัวคนนี้นะคะไปหาผัวคนใหม่คนที่สองก็ไม่ประสบความสำเร็จหาผัวคนที่สามก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ถึงยอมที่จะไปแย่งผัวชาวบ้านเขา ไม่เกี่ยวกันเลยค่ะ confirm นะคะท่านผู้ชมค่ะนะ ถ้าเกิดว่าผัวคนนี้ไม่ดีผู้ชายคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ดีนะคะ หาให้มันครบสักร้อยผัว หาไปเลยค่ะนะเดี๋ยวมันก็จะเจอเองมันจะต้องมีคนดีเองนะคะเข้ามาบ้างนะ นะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีนะ ความคิดคุณดีจิตใจคุณดีนะคะท่านผู้ชมสาวๆนะ การันตีค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ผัวจะต้องมีแน่ค่ะนะคะ คือ <coughs> ฉันเกลียดที่สุดเลยอะกับความเห็นแก่ตัวของผู้ชายอะนะแล้วมันไม่มันมันไม่ใช่แค่นั้นนะปัญหาหลายๆอย่างมันตามมาโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเขามีลูกมีเต้าผู้หญิงบางคนเนี่ยที่เขา มีลูกอะแล้วแล้วสุดท้ายแล้วอะคุณ create ปัญหาของสังคมอะเราต้องทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีต่อลูกนะปัญหาของเด็กเนี่ยมันเกิดมาจากปมที่มาจากนะคะพ่อแม่เป็นคนสร้างให้ลูกหรือเปล่า นะคะ ลองคิดดูนะอ่ะสาวๆนะฟังไว้นะอีกข้อนะอันนี้นะก็เป็นเรื่องของนะสาวๆใครก็แล้วแต่ที่อกหักเนี่ยนะอกหักเป๊ะนะคะ จับได้ว่านะแฟนมีชู้นะคะหรือว่าแฟนคุณทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจ นะคะ อย่าไปเสียน้ำตาให้กับมันค่ะนะคะ ผู้หญิงทุกคนคุณมีคุณค่าด้วยกันทั้งนั้นนะคะการที่คุณจะให้ผู้ชายมารักคุณเนี่ยนะ ฝากไว้นะฝากไว้นะคุณเห็นคุณค่าในตัวของคุณหรือเปล่าถ้าเกิดว่าตัวคุณเองไม่เห็นคุณค่าในตัวของคุณแล้วคุณจะให้ใครมารักคุณนะคะฉันอยากจะเป็นกำลังใจให้กับสาวๆผู้ชมรายการลูกคุณหนู ยู เค อยู่ว่าสาวๆทุกคนนะคุณจะต้องรู้จักรักตัวคุณเองก่อนที่คุณจะไปนะคะหลับหูหลับตา รักผู้ชายคนไหนนะคะอย่าเอานะคะน้ำตาอันมีค่าของคุณไปเสียให้กับผู้ชายที่มันไม่เห็นค่าในตัวคุณนะโดยเฉพาะสาวๆเนี่ยบางคนเนี่ยโอ้โหนะคะกินยาฆ่าตัวตายผูกคอตายซึ่งมีหลายๆข่าวหลายๆประเด็นนะที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่เราเห็นเห็นกันนะคะในตามข่าวตามหนังสือพิมพ์ตามทีวีตามโลกออนไลน์เนี่ยนะคะคือ น้องขานะคะสาวๆขา ตื่นค่ะตื่นนะคะตั้งสติค่ะนะ ชีวิตของคุณมีค่ามากกว่าผู้ชายที่มันไม่เห็นค่าของคุณ นะ ให้มันรู้ไปสิคะนะถ้าผู้ชายเนี่ยนะ มันไม่ดีมันไม่รักเรามันทำร้ายร่างกายทำร้ายจิตใจเราแล้วทำไมล่ะ เราถึงจะต้องยอมตกเป็นเหยื่อให้มันมาทำร้ายเราทิ้งไปเลยค่ะนะคะผู้ชายเนี่ยนะมันจะไม่ดีกว่าเราเหรอนะผู้หญิงเก่งผู้หญิงมีความสามารถนะผู้หญิงเข้มแข็งนะคุณจะต้องเป็นให้ได้ค่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าคุณมีลูกแล้วคุณก็จะต้องเป็นให้ได้นะคะแล้วฉันก็เคยเจอนะเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะกับผู้ชายที่มันคบซ้อนน่ะแล้วมันมาหลอกนะคะญาติพี่น้องแซมเองแล้วคือญาติพี่น้องแซมเนี่ยนะก็คือเขาก็ คือไม่รู้เรื่องอะค่ะนะ ผู้ชายมันมีเมียอยู่แล้วแล้วผู้ชายมันก็มาหลอกมาแต่งงานแต่ว่าอีวันแต่งงานเนี่ยสรุปแล้วญาติฝ่ายชายไม่มีเลยค่ะมีแต่ญาติฝ่ายเราเนี่ยนะที่มาในงานเนี่ย แล้วผู้ชายเนี่ยพอตอนหลังเนี่ยก็แค่ให้เงินดูแลเช็คแขแต่นะ ไม่ได้จดทะเบียนกันนะคะก็คือหลอกให้แต่งงานแต่ไม่ได้จดทะเบียนซ้อนถ้าเกิดว่าจดทะเบียนซ้อนมันมีความผิดทางกฎหมายนะผู้ชายมันก็ฉลาดค่ะมันทำให้รักนะทำให้ผู้หญิงท้องคือมันมีความที่แบบว่า เกลียดนะอืมมันมีความแบบเห็นแก่ตัวผู้ชายมีความแต่ต้องการที่จะได้กับได้เนี่ยนะผู้ชายแบบเนี้ยนะจะต้องเจอผู้หญิงที่ เอาให้เข็ดเลยค่ะนะฉันแนะนำถ้าเกิดว่าคุณเจอผัวแบบนี้คุณเจอแฟนคุณแบบนี้นะคะ พอพูดเราก็ของขึ้นค่ะนะคะท่านผู้ชมเนาะซึ่งฉันฉันฉันไม่ชอบอะนะกับการที่แบบว่าเออได้ยินข่าวแบบนี้เราก็เห็นเรื่องราวแบบนี้ที่ผู้หญิงถูกทำลายนะคะ คือ คือเราก็โมโหแทนนะนะคะถึงแม้ว่าฉันจะนะทำคลิปสร้างสรรค์นะคะทำคลิปสนุกสนานแชร์สาระแชร์ความรู้นะคะแต่ ในประเด็นในเรื่องของชีวิตเรื่องพวกเนี้ยนะฉันก็อยากจะเตือนสติสาวๆด้วยกันนะขอว่าเออนะ รักตัวเองให้มากที่สุดค่ะก่อนที่จะรักผู้ชายคนอื่นนะคะมันไม่มีผู้ชายคนไหนที่มันจะมีค่าไปมากกว่าเรานอกจากว่าพ่อ เราหรือว่าแม่เราแค่นั้นค่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่า <coughs> เนาะอย่างแชมเนี่ยนะแชมคบกับเชฟทอมเนี่ยนะแชมก็ต้องเผื่อใจนะแชมไม่ได้บอกว่า ทุ่มหมดตัวนะคะทุกอย่างคือกูทุ่มหมดนะฉันทุ่มหมดนะ คือ คือสุดท้ายแล้วเนี่ยนะมันก็ต้องแบ่งช่องว่างไว้เวลาถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเราเจ็บเราก็จะได้ไม่เจ็บหนักนะคะเราก็จะได้มีสตินะตั้งสติขึ้นมาแล้วก็ดำเนินชีวิตต่อไปเหมือนกับที่ฉันเคยผ่านมาในชีวิต ในอดีตก่อนๆนะที่ใครที่เป็น เอฟ ซี นะก็นะคะได้ชมกันไปแล้วอะเนาะนะนะวันนี้นะคะคลิปนี้ชำลาเลยด้วยกันนะคะยังไงก็นะสาวๆนะอย่าลืมนะคะ คุณมีคุณค่านะคะมากกว่าผู้ชายที่มันไม่เห็นคุณค่าของคุณค่ะนะคะไปแล้วค่ะนะบ๊ายบายนะคะเจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมค่ะนะสำหรับวันนี้โชคดีแล้วก็สวัสดีค่ะ